บทที่ สิบสี่ ดาวฤกษ์ ดาวฤกษ์คือก้อนแก๊สขนาดใหญ่เกิดจากการรวมตัวของสสารในเนบิวลาด้วยแรงโน้มถ่วง ดาวฤกษ์ที่เราเห็นบนท้องฟ้าเนี่ยส่วนใหญ่เป็นดาวฤกษ์ทั้งนั้นเลย ดาวฤกษ์เนี่ยกำเนิดมาจากเนบิวลา เนบิวลาคือกลุ่มสสารที่เหลือจากบิ๊กแบงไอสสารที่เหลือหลังบิ๊กแบงเนี่ยเขาจะเรียกว่าเนบิวลาดั้งเดิม ส่วนใหญ่จะเป็นแก๊สไฮโดรเจนและฮีเลียม หรือว่าสสารเนี่ยจะเหลือจากการจบชีวิตของดาวฤกษ์ ดาวฤกษ์บางดวงจบชีวิตด้วยระเบิดตัวเองอะเรียกว่าซูเปอร์โนวา เมื่อสสารเกิดการยุบตัว บริเวณที่ยุบตัวเนี่ยจะมีความหนาแน่นความดันอุณหภูมิที่สูงขึ้น กลายเป็นดาวฤกษ์ก่อนเกิด เมื่อดาวฤกษ์ก่อนเกิดเกิดการยุบตัวด้วยแรงโน้มถ่วงเนี่ยทำให้แกนของดาวฤกษ์อ่ะมีความหนาแน่นความดันและอุณหภูมิที่สูงขึ้น อุณหภูมิประมาณ สิบห้า ล้านเคลวิน เกิดเป็นปฏิกิริยาเทอร์โมนิวเคลียร์กลายเป็นดาวฤกษ์ แปลว่าแรงโน้มถ่วงเนี่ยทำให้เนบิวลากลายเป็นดาวฤกษ์ และดาวฤกษ์เมื่อถึงจุดจบของชีวิตจะมีซากของเนบิวลาด้วยให้เกิดธาตุหนักอย่างเช่น ตะกั่วทองคำ ดาวฤกษ์เมื่ออยู่ในสภาพสมดุลเนี่ยระหว่างแรงดันกับแรงโน้มถ่วงของดาวฤกษ์เนี่ยจะมีขนาดคงที่ก็คือมีรูปร่างที่ไม่เปลี่ยนแปลงเป็นเวลานานเลย ดาวฤกษ์ในกลุ่มดาวเดียวกันเนี่ยอยู่ห่างจากโลกระยะทางที่ต่างกันนะ มีการทดลองเรื่องระยะทางกับมุมที่สังเกตนะคะ ก็จะมีครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่งวัตถุถึงจุดอ้างอิงเนี่ยก็คือ สองร้อย เซนติเมตร ครั้งที่สองเลื่อนวัตถุให้ใกล้ขึ้นจาก สองร้อย เซนติเมตร เป็น หนึ่งร้อย เซนติเมตร ต่อไป x ก็คือระยะทางจากจุดอ้างอิงถึงผู้สังเกตก็คือ สองร้อย เซนติเมตร ต่อไปก็คือครั้งที่สองผู้สังเกตเนี่ยขยับเข้าใกล้จาก สองร้อย เซนเป็น ห้าสิบห้า เซน ต่อไป B ก็คือระยะห่างระหว่างตำแหน่งของวัตถุที่ปรากฏบนฉากก็คือ ครั้งที่หนึ่ง สามร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตร ครั้งที่สอง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม เซนติเมตร มุมระหว่างเส้นแนวเล็งที่ตาเราเล็งอ่ะกับขอบโต๊ะครั้งที่หนึ่ง สิบห้า องศา ครั้งที่สองเราเล็งขอบโต๊ะถึงเล็งที่ตาเนี่ย ยี่สิบแปด องศา จึงสรุปว่าเมื่อเลื่อนวัตถุใกล้ผู้สังเกต มุมที่สังเกตจะใหญ่ขึ้น นอกจากนี้นะคะ สูตรระยะทางจากวัตถุถึงจุดอ้างอิงเนี่ย ถ้าเกิดไม่อยากวัดก็มีสูตรแพรัลแลกนะ แพรัลแลกก็คือเท่ากับ x ที่หามาได้ส่วนด้วยแทน แทนองศา อย่างเช่นครั้งที่หนึ่งอ่ะ x ก็คือ สองร้อย ส่วนด้วยองศาก็คือแทน สิบห้า องศา ก็กลายเป็น สองร้อยห้า องศา ครั้งที่สอง ห้าสิบห้า ส่วนด้วยแทน ยี่สิบแปด องศา ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยสาม นี่คือสรุปเพิ่มเติมนะคะ ไปอ่านเอง สูตรหาระยะห่างดาวฤกษ์ถึงผู้สังเกตนะคะ จะมีหน่วยเป็นพาร์เซก ดาวฤกษ์ถึงผู้สังเกต ผู้สังเกตอยู่บนโลกใช่ไหม สูตรระยะห่างหน่วยเป็นพาร์เซกเท่ากับเศษหนึ่งส่วนมุมพารัลแลก หน่วยเป็นพิลิปดา อย่างเช่นตัวอย่างเนี่ย เขาบอกว่าดาวฤกษ์กเนี่ยมีมุมพารัลแลก ศูนย์จุดหนึ่งสามศูนย์ ส่วนดาวฤกษ์ดวงที่สองอ่ะมีมุมพารัลแลก ศูนย์จุดสองศูนย์สองเก้าหก อยากรู้ว่าดาวดวงไหนใกล้กว่ากันก็ใช้สูตรนี้เลย D คือระยะห่างดวงที่หนึ่งเท่ากับเศษหนึ่งส่วน P ก็คือมุมพารัลแลกเขาบอกมาแล้วใช่ปะก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งสาม ก็เท่ากับ เจ็ดจุดหกเก้า พาร์เซก ดาวฤกษ์ดวงที่สองระยะห่างเท่ากับเศษหนึ่งส่วนมุมพารัลแลกก็คือ ศูนย์จุดสองสามหก เท่ากับ สี่จุดสองสาม พาร์แลก แปลว่าดาวฤกษ์ดวงที่สองก็คือขอไข่เนี่ยใกล้กว่าดวงแรก ต่อไปสูตรตำแหน่งวงโคจรของดาวที่โคจรรอบโลกนะ จะไปเคลื่อนที่ตั้งแต่ เอส หนึ่ง ไป เอส สอง เห็นปะมันเคลื่อนที่เขาบอกว่าระยะห่างกันเท่าไหร่ ก็ใช้สูตรเศษหนึ่งส่วน P แต่ P เนี่ยเขาไม่ใช่มุมพารัลแลก เราต้องแปลงพิลิปดาที่เขาให้มาเนี่ยหารสอง พิลิปดาที่เขาให้มาหารสองก็กลายเป็นมุมพารัลแลกและกลายเป็นเศษหนึ่งส่วน ศูนย์จุดสามหนึ่งหก พิลิปดา ก็มีค่าประมาณ สามจุดหนึ่งหกห้า พาร์เซก นี่ก็คือความรู้เพิ่มเติมนะคะ เป็นเรื่องของการเปลี่ยนมุมพารัลแลกเป็นเรเดียน แล้วก็เรื่องการแผ่รังสีดำ น่าจะเจอในสูตรฟิสิกส์เนาะ สรุปก็คือสูตรพารัลแลกเนี่ยใช้วัดระยะห่างของดาวฤกษ์จากผู้สังเกตได้นะคะ แต่ในกรณีที่ดาวฤกษ์ออกห่างจนมีมุมขนาดเล็กกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ฟิลิปดาเนี่ยไม่ควรใช้สูตรนี้ คุณสมบัติดาวฤกษ์อีกอย่างหนึ่งก็คือสเปกตรัมสีอุณหภูมิ แต่ละดวงเนี่ยต่างกัน แต่สเปกตรัมสีและอุณหภูมิอะสอดคล้องกันหมดเลยนะ อย่างเช่นสเปกตรัม O ก็คือสีน้ำเงิน ดาวฤกษ์สีน้ำเงินจะมีอุณหภูมิมากกว่า สามหมื่น เคลวิน สเปกตรัม B จะอุณหภูมิรองลงมาก็คือ หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น เป็นสีน้ำเงินแกมขาว สเปกตรัม A สีขาวมีอุณหภูมิตามนี้ สเปกตรัม F ขาวแกมเหลือง G เหลือง K ส้ม สเปกตรัม M แดง อุณหภูมิน้อยที่สุดก็คือ สองพันห้าร้อย องศาเซลเซียส ที่จริงจำตารางเนี้ยได้ก็โอเคแล้ว เราสามารถบอกได้แล้ว มันชอบมาบอกว่าดาวฤกษ์สีนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ อุณหภูมิเท่านี้เป็นดาวฤกษ์สเปกตรัมแบบไหนอะไรแบบเนี้ย สเปกตรัมอาจจะบอกถึงพลังงานได้นะ อย่างเช่น เขาบอกว่าสเปกตรัมสีแดงมีพลังงานน้อยกว่าสเปกตรัมสีน้ำเงิน เพราะว่าอุณหภูมิสีน้ำเงินเนี่ยมันสูงกว่าก็ได้ นอกจากนี้ยังบอกสีเปลวไฟได้นะ เปลวไฟสีน้ำเงินน่ะจะมีอุณหภูมิสูงกว่าเปลวไฟสีแดงเคยสังเกตปะ จากตัวอย่างเนี่ยจะเห็นว่าดาวอาร์กนิแท็กสว่างที่สุดเพราะเป็นสเปกตรัม O สีน้ำเงิน อุณหภูมิ สามหมื่น องศาหรือมากกว่า สามหมื่น องศา ซึ่งร้อนที่สุดหรืออุณหภูมิสูงที่สุด ในขณะที่ดาวเบเทโอสอุณหภูมิต่ำที่สุดเพราะเป็นสเปกตรัม M สีแดง และมีเลขอุณหภูมิต่ำที่สุด กรณีอุณหภูมิมีการคาบเกี่ยวนะอย่างเช่นตัวอย่าง ดาวปาริชาติเนี่ยมีอุณหภูมิ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ อยู่ในสเปก K ใช่ปะหรือสีส้มอุณหภูมิ สามพันห้าร้อยถึงสี่พัน แต่ถ้าอุณหภูมิคาบเกี่ยวกันอย่างเงี้ยอย่างเช่น เจ็ดสิบ เองเนี่ย ก็คือเพิ่มไปสเปกตรัมนิดเดียวอ่ะเขาจะใช้ดัชนีสี ดัชนีสีเนี่ยจะให้ผลต่างของโชติมาตรของดาวฤกษ์ดวงเดียวกัน โดยดาวฤกษ์เนี่ยมันจะมีสองช่วงคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า โดยใช้โชติมาตรช่วงคลื่นสั้นลบช่วงคลื่นยาวแล้วเทียบดัชนีสี เขาเทียบดัชนีสีของดาวปริชาติแล้วอ่ะ มันคือบวก หนึ่งจุดแปดสาม จัดให้เป็นสีแดงนะ ถึงดัชนีจะเป็นสีแดงแต่ ในสเปกตรัมน่ะเขาก็ยังยึดอุณหภูมิเดิมนั่นแหละ ดาวฤกษ์คือก้อนแก๊สขนาดใหญ่เกิดจากการรวมตัวของสสารในเนบิวลาด้วยแรงโน้มถ่วง แรงโน้มถ่วงบนโลกกับแรงโน้มถ่วงดาวฤกษ์เนี่ยเป็นแรงที่มีทิศเข้าหาศูนย์กลางก็คือโลกหรือดาวฤกษ์เหมือนกัน ดาวฤกษ์เนี่ยกำเนิดมาจากเนบิวลา เนบิวลาคือกลุ่มสสารที่เหลือจากบิ๊กแบงไอสสารที่เหลือหลังบิ๊กแบงเนี่ยเขาจะเรียกว่าเนบิวลาดั้งเดิม ส่วนใหญ่จะเป็นแก๊สไฮโดรเจนและฮีเลียม หรือว่าสสารเนี่ยจะเหลือจากการจบชีวิตของดาวฤกษ์ เมื่อสสารเกิดการยุบตัว บริเวณที่ยุบตัวเนี่ยจะมีความหนาแน่นความดันอุณหภูมิที่สูงขึ้น กลายเป็นดาวฤกษ์ก่อนเกิด เมื่อดาวฤกษ์ก่อนเกิดเกิดการยุบตัวด้วยแรงโน้มถ่วงเนี่ยทำให้แกนของดาวฤกษ์อ่ะมีความหนาแน่นความดันและอุณหภูมิที่สูงขึ้น อุณหภูมิประมาณ สิบห้า ล้านเคลวิน เกิดเป็นปฏิกิริยาเทอร์โมนิวเคลียร์กลายเป็นดาวฤกษ์ แปลว่าแรงโน้มถ่วงเนี่ยทำให้เนบิวลากลายเป็นดาวฤกษ์ และดาวฤกษ์เมื่อถึงจุดจบของชีวิตจะมีซากของเนบิวลาด้วย เนบิวลามีองค์ประกอบเป็นแก๊สและฝุ่น แก๊สก็คือส่วนใหญ่เป็นแก๊สไฮโดรเจน ต่อไปจะพูดถึงปฏิกิริยาเทอร์โมนิวเคลียร์ที่ทำให้เกิดดาวฤกษ์ ปฏิกิริยาเทอร์โมนิวเคลียร์ก็จะมีสองอย่างนะคะ ก็คือแบบลูกโซ่โปรตอนโปรตอน จะเกิดปฏิกิริยาเทอร์โมนิวเคลียร์ที่อุณหภูมิ สิบถึงสิบห้า ล้านเคลวิน ต้องเกิดที่มวลมากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปด แต่น้อยกว่า เก้า เท่าของดวงอาทิตย์ ไม่มีตัวกลาง ผลก็คือเปลี่ยนนิวเคลียสของไฮโดรเจนเป็นนิวเคลียสของฮีเลียม ต่อไปปฏิกิริยาวัฏจักรคาร์บอนไนโตรเจนออกซิเจน เกิดปฏิกิริยาเทอร์โมนิวเคลียร์ที่อุณหภูมิ สิบหก ล้านเคลวิน มีมวลดาวฤกษ์ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ เก้า เท่าของดวงอาทิตย์ ตัวกลางก็คือคาร์บอน ไนโตรเจน ออกซิเจน ผลที่ได้เหมือนกันเลยก็คือเปลี่ยนนิวเคลียสของไฮโดรเจนเป็นนิวเคลียสฮีเลียม ปฏิกิริยาลูกโซ่โปรตอนกับโปรตอนเนี่ยเกิดจากนิวเคลียสของไฮโดรเจนสองนิวเคลียสมารวมกันเป็นฮีเลียมหนึ่งนิวเคลียสจำนวนสองชุด แล้วเอามารวมกันอีกได้ฮีเลียมจำนวนหนึ่งนิวเคลียส มวลที่หายไประหว่างปฏิกิริยาลูกโซ่เนี้ยเปลี่ยนเป็นพลังงานโพซิตรอนนิวทริโน และเกิดนิวเคลียสไฮโดรเจนเป็นลูกโซ่ต่อไป ต่อไปวัฏจักรคาร์บอน ไนโตรเจน และออกซิเจนนะ เกิดจากนิวเคลียสของไฮโดรเจนรวมกับนิวเคลียสของคาร์บอน ซึ่งธาตุคาร์บอนกับธาตุไนโตรเจนเกิดจากดาวฤกษ์รวมตัวกันของธาตุไฮโดรเจน เกิดปฏิกิริยาภายในดาวฤกษ์ เกิดการสังเคราะห์ธาตุ เช่น คาร์บอน ไนโตรเจน ออกซิเจน ซึ่งต่อไปเนี้ยก็รวมตัวกันเป็นไนโตรเจนลบสิบสาม ซึ่งจะสลายเป็นคาร์บอนลบสิบสาม แล้วคาร์บอนลบสิบสามเนี่ยก็รวมกับไฮโดรเจนกลายเป็นไนโตรเจนลบสิบสี่ ไนโตรเจนลบสิบสี่รวมกับไฮโดรเจนอีกกลายเป็นออกซิเจนลบสิบห้า เมื่อออกซิเจนลบสิบห้าสลายตัวเป็นไนโตรเจนลบสิบห้า ซึ่งจะหลอมรวมกับไฮโดรเจนจะได้นิวเคลียสของฮีเลียมและพลังงาน และมีนิวเคลียสคาร์บอนลบสิบสองจะทำปฏิกิริยาในวัฏจักรต่อไป วิวัฒนาการดาวฤกษ์ขึ้นอยู่กับมวลดาวฤกษ์ก่อนเกิด โดยดาวฤกษ์ที่มีมวลน้อยจะใช้เชื้อเพลิงในอัตราที่น้อย จะมีช่วงชีวิตที่ยาว ส่วนดาวฤกษ์ที่มีมวลขนาดใหญ่จะใช้เชื้อเพลิงในอัตราที่สูง ทำให้มีช่วงชีวิตที่สั้น โดยมวลของดาวฤกษ์เนี่ยเขาจะเทียบกับมวลของดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ที่ใกล้เราที่สุด เราถึงเห็นมันสว่างที่สุดไง ระบบสุริยะเนี่ยกำเนิดมาจากการรวมตัวของสสารในเนบิวลารวมตัวเป็นดวงอาทิตย์ ส่วนที่เหลือเนี่ยรวมตัวเป็นดาวเคราะห์และบริวารในระบบสุริยะ ดาวเคราะห์ที่เราเห็นด้วยตาเปล่าได้แก่ดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวอังคาร ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าดวงอาทิตย์มีอายุขัยประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านปี ในปัจจุบันเนี่ยดวงอาทิตย์มีอายุประมาณ สี่พันห้าร้อย ล้านปีแล้ว และนักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าในอนาคตดวงอาทิตย์อายุ ห้าพัน ล้านปีเนี่ยมันจะสิ้นอายุขัยใช่ปะ ดวงอาทิตย์มันจะใช้ไฮโดรเจนใกล้จะหมด แรงดันลดลง ทำให้แรงโน้มถ่วงดวงอาทิตย์มากกว่าแรงดันดวงอาทิตย์ ทำให้อุณหภูมิสูงขึ้น ดวงอาทิตย์เนี่ยขยายตัวร้อยเท่าของปัจจุบัน โดยแก่นของดาวฤกษ์เนี่ยจะไม่เกิดปฏิกิริยาเทอร์โมนิวเคลียร์ละ เพราะอุณหภูมิไม่พอ เมื่อดวงอาทิตย์ขยายใหญ่ขึ้นทำให้ผิวเนี่ยใหญ่ขึ้นใช่ปะอุณหภูมิผิวทั้งหมดจะลดลง สีจากดวงอาทิตย์จากสีเหลืองจะเปลี่ยนเป็นสีแดง เขาเรียกว่าดาวยักษ์แดง ก็คือดาวฤกษ์สีแดงที่มีขนาดใหญ่มาก จากนั้นน่ะดวงอาทิตย์มันจะยุบตัวสุดท้ายก็กลายเป็นดาวแคระขาว มีขนาดเล็กมากหนึ่งต่อพันเท่าในขนาดปัจจุบัน ส่งผลให้โลกเนี่ยอยู่ไม่ได้เพราะน้ำระเหย ดาวฤกษ์ที่มีมวล ศูนย์จุดศูนย์แปด เท่าของมวลดวงอาทิตย์ แต่น้อยกว่า เก้า เท่าของมวลดวงอาทิตย์ ดาวเนี้ยจะยุบตัวลงเมื่อใช้เชื้อเพลิงไฮโดรเจนหมด และจะขยายใหญ่ขึ้นเป็นดาวยักษ์แดง และจะมีปฏิกิริยาหลอมฮีเลียมสิ้นสุดลง แก่นดาวฤกษ์จะยุบตัว เป็นสุดท้ายก็คือดาวแคระขาว และจะมีเนบิวลาดาวเคราะห์ ดาวฤกษ์ที่มีมวล เก้า เท่าของดวงอาทิตย์ แต่น้อยกว่า ยี่สิบห้า เท่าของมวลดวงอาทิตย์ เมื่อดาวฤกษ์ใช้เชื้อเพลิงไฮโดรเจนหมด ดาวจะขยายตัวขึ้น ทำให้มีผิวเพิ่มขึ้น อุณหภูมิผิวจะลดลง ดาวเนี่ยจะเปลี่ยนจากดาวยักษ์ใหญ่น้ำเงิน เป็นดาวยักษ์แดง เมื่อเป็นดาวยักษ์แดงแล้วอ่ะ ดาวบางดวงก็ต้องเป็นดาวยักษ์สีน้ำเงินก่อน หรือบางดวงก็จากดาวยักษ์แดงเป็นระเบิดซูเปอร์โนวาเลย แล้วก็เกิดเป็นสุดท้ายก็คือดาวนิวตรอน ดาวนิวตรอนบางดวงสามารถแผ่คลื่นวิทยุออกมาขณะที่ตัวเองกำลังหมุน เรียกว่าพัลซาร์ ดาวฤกษ์ที่มีมวลมากกว่า ยี่สิบห้า เท่าของดวงอาทิตย์ขึ้นไป จะเป็นดาวฤกษ์ที่ใช้เชื้อเพลิงไฮโดรเจนหมด จะเริ่มมีการเผาผลาญธาตุที่มีมวลมากก่อน ธาตุที่มีมวลมากก็คือฮีเลียม รองลงมาคือคาร์บอน นีออน แมกนีเซียม และสิ้นสุดที่เหล็ก ระหว่างนี้ดาวฤกษ์จะเกิดซูเปอร์โนวาทำให้แกนกลางยุบตัวเป็นหลุมดำ สสารที่เหลือจะเป็นเนบิวลาในอวกาศ สรุปก็คือดาวฤกษ์มีการเปลี่ยนแปลงสมบัติบางประการของวิวัฒนาการ คือดาวจะมีการเปลี่ยนแปลงมวล สี สเปกตรัม อุณหภูมิ ตามลำดับช่วงวิวัฒนาการตั้งแต่เกิดจนสิ้นอายุขัย และก็ดาวฤกษ์ที่มีมวลน้อยกว่า เก้า เท่า ส่วนใหญ่จะจุดจบก็คือดาวแคระขาวกับเนบิวลาดาวเคราะห์ ถ้าเกิดมวลมากกว่า เก้า เท่า ส่วนใหญ่จะเป็นดาวนิวตรอน หลุมดำ และจะมีการเกิดซูเปอร์โนวาด้วย จากแผนภาพเฮิร์สปรุงรัสเซลเนี่ย เขาจะให้โชติมาตรสัมบูรณ์ของดวงดาวกำลังส่องสว่าง อุณหภูมิ แล้วก็ช่วงสเปกตรัมนะคะ แผนภาพนี้ยังจัดดาวฤกษ์ออกเป็น สี่ กลุ่มนะคะ ได้แก่กลุ่มก มีโชติมาตรสัมบูรณ์น้อย สว่างมาก อุณหภูมิสูง ช่วงสเปกตรัม B ถึง M กลุ่มข ช่วงโชติมาตรสัมบูรณ์น้อย แต่น้อยกว่ากลุ่มกกำลังส่องสว่างก็มากแต่น้อยกว่ากลุ่มก อุณหภูมิก็ต่ำกว่ากหน่อยหนึ่ง ช่วงสเปกตรัม F ถึง M กลุ่มคอเนี่ยแล้วแต่แล้วแต่โชติมาตรกับอุณหภูมิพื้นผิวมีเยอะที่สุด กลุ่มงอเนี่ยก็คือกลุ่มที่มีโชติมาตรมาก สว่างน้อย อุณหภูมิสูง เช่น B A F ยังสามารถแบ่งประเภทดาวฤกษ์ได้สี่กลุ่มนะคะ หนึ่งก็คือดาวในแถบลำดับหลัก แถบเนี้ยจะเป็นแนวแบบนี้เลยแนวมุมซ้ายบนไปขวาล่าง ดาวที่อยู่มุมซ้ายบนเนี่ยจะมีอุณหภูมิสูง กำลังส่องสว่างสูง ส่วนดาวที่อยู่มุมขวาล่างจะมีอุณหภูมิต่ำ ความส่องสว่างต่ำ ดวงอาทิตย์จะอยู่บริเวณตอนกลางค่อนไปทางตอนบน สองก็คือดาวยักษ์อยู่เหนือแถบลำดับหลัก ดาวยักษ์ที่อยู่ทางด้านซ้ายจะมีอุณหภูมิสูงกว่าดาวยักษ์ที่อยู่ทางด้านขวา ดาวยักษ์ใหญ่อยู่บริเวณมุมขวาเหนือกับกลุ่มดาวยักษ์ แต่มีขนาดใหญ่กว่าและกำลังส่องสว่างที่มากกว่าดาวยักษ์ โดยดาวที่อยู่ทางด้านซ้ายของดาวยักษ์ใหญ่เนี่ยจะมีอุณหภูมิสูงกว่าดาวที่อยู่ทางด้านขวาของดาวยักษ์ใหญ่ สี่ก็คือดาวแคระขาวอยู่บริเวณด้านล่าง ไม่เกิดมันไม่เกิดปฏิกิริยาเทอร์โมนิวเคลียร์เขาก็เลยไม่นับเป็นดาวฤกษ์แต่มีอุณหภูมิผิวสูง แต่ให้ความส่องสว่างน้อย เพราะว่ามันมีขนาดเล็กไงดาวแคระขาวอะในขณะที่ดาวแคระแดงเนี่ยมันจะมีอุณหภูมิผิวต่ำแต่ส่องสว่างสูง เพราะว่าผิวมันใหญ่มาก นี่ก็คือสรุปจากแผนภาพเฮิร์สปรุงนะคะ ก็รู้อยู่แล้วว่าเนยอธิบายไปหมดแล้ว ตามที่สรุปเมื่อกี้นี่เลยเนี่ย